เราไปติดตามข่าวกิจกรรมดีๆ ที่งานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมไม่ควรพลาดจริงๆค่ะสำหรับงาน
ครับ
NASA A Human Adventure นั่นเองนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ได้คนหัวใจอวกาศนะคะอย่างคุณมิ้งพิรดาแล้วก็น้องปั้นเดินทางมาโปรโมทงานกันถึงที่สถานีโทรทัศน์
อืม
Springnews กันเลยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ ได้คนหัวใจอวกาศอย่างคุณมิ้งพิรดาเตชะวิจิตรนะคะ นักพัฒนานวัตกรรมสำนักพัฒนาอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ และเป็นว่าที่นักบินอวกาศหญิงคนแรกของประเทศไทยนะคะ ในโครงการ X Apollo Space Academy ที่มาพร้อมกับน้องปั้นนะคะ เด็กชายปัณณสิทธิ์จิวพงศ์หนุ่มน้อยที่เคยบินไปสัมผัสนิทรรศการ NASA A Human Adventure ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว
พูด พูดเก่งมาก
ใช่คนนี้
เออ
อัธยาศัยดีด้วยเก่งด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งได้เดินทางมาโปรโมทงานดีๆ อย่างงาน NASA A Human Adventure กันถึงที่จะจัดขึ้นที่บ้านเรานะคะ เป็นครั้งแรกกันถึงที่สถานีโทรทัศน์ Springnews กันเลยล่ะค่ะ ที่ทาง ซี พี เอ็น ร่วมกับ บี อี ซี Tero แล้วก็ไทยคมจัดขึ้นนะคะ เพื่อเปิดประสบการณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับยานอวกาศสู่สายตาชาวไทย ให้ได้ไปชมกันแบบใกล้ชิดนะคะ อย่างแผงบังคับยานอวกาศ Atlantis แบบของจริงกันเลยนะคะสัมผัสประสบการณ์เสมือนขึ้นบินออกไปยังวงโคจรนะคะได้กับเครื่อง
อืม ครับ ครับ อืม
G-Force Simulator นะคะ
โอ้โหอันนี้นี่คล้ายๆสุญญากาศ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้ใครที่กำลังอินกับ Interstellar อยู่เนี่ยไม่น่าพลาดนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ครับ
รวมไปถึงอาหารนักบินอวกาศ แล้วก็อีกมากมายกันเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
อ้าวชิมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ชิมไปแล้วนิดนึง
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง
<laughs> ใครที่ยังไม่รู้ไปงานนี้ไงเออที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปีนี้ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยาวๆกันไปเลยนะคะ ที่บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ห้า ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อบัตรกันได้นะคะ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ครับ
ก็ที่นิทรรศการนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ อยากให้มากันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าใครที่มีความสนใจด้านอวกาศอยู่แล้วนะคะ หรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังตามหาตัวเองไม่เจอหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อยากให้มาดูเพราะว่าอันนี้เป็นของจริงเนาะเป็นแบบว่าแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวด้วยว่าเอ้ยกว่าจะทำชิ้นหนึ่งได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างหรอก แต่ว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ เพื่อเราจะได้ไปตามหาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเหล่านั้นทำได้เนี่ยเราบางทีเราก็ต้องทำได้เหมือนกันหรือเปล่าค่ะงานนะคะก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
สามารถติดต่อซื้อบัตรเข้าชมนิทรรศการนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะครับ